เปลี่ยนอาชีพนักมวยวันที่ 3 โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอาชีพกันนะครับ วันนี้ดูเสียงแหบๆ กดแบบเร็วๆเลยอะ ไปเรื่อยๆเลยอะ ไม่รู้ว่าอาวุธที่เราตีบวกมามันจะหายป่ะนะ โอเค เสร็จแล้ว นี่เรายังไม่เปลี่ยนนะ คือของที่ในตัวผมเนี่ย มันก็จะมีอยู่ประมาณไหนวะ อาวุธใช่ป่ะ เราต้องดูที่อัปเกรดดิ เนี่ย เดี๋ยวลองดูนะ ตรงนี้จะหายไปไหม อาวุธนี่ตีบวก ไปขั้น10แล้ว ถ้า11ทั้งตัวมันคงบวกอีกอะ เดี๋ยวลองดู อันนี้กดอีก13ครั้งติดแน่นอน น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้บวกหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลย ดูว่ามันจะหายไหมนะ ยอดนักมวย เราไปเปลี่ยน เออมันเปลี่ยนฝ่ายได้เหรอ เอาเปลี่ยนไม่ได้ดิ เราเป็น อ้าว ทำไมเปลี่ยนไม่ได้อะ อ๋อ ต้องคลิกนักมวยทำลายล้าง เปลี่ยนธรรมะก็ได้นะเนี่ย สามารถย้ายฝั่งได้เลยอะ เราเปลี่ยนไปธรรมะดีกว่านะ ลองดูว่าเปลี่ยนข้ามสายได้ปะ กระเป๋าตังค์ ธรรมะ นักมวยคลาส2 ธรรมะ ธรรมะ อาธรรม อ๋อ มันมีให้ชุดระหว่างธรรมะ อาธรรม ช่องไม่พออีก ต้องมีช่อง6ช่อง เดี๋ยวนะ ขายก่อน กระเป๋า เดี๋ยวนะ เราต้อง ทำให้ช่องว่างๆก่อน ขายอะไรดีคะนี้ เอาอะไรไปเก็บในคลังก่อน โอเค เราจะเปลี่ยนอาชีพนักมวยนะ มันข้ามได้เลยนะ จากอาธรรมเราไปเป็นธรรมะดีกว่า ตอนนี้ผมเป็นอาชีพอาธรรมนะ ใส่ T R A N S เปลี่ยนได้ด้วย เปลี่ยนเป็นธรรมะเลย สามารถย้ายฝั่งได้เลยนะ สเตตัส เราไปดูว่ามันบวกอยู่ป่ะนะ บวกก็ยังอยู่เห็นป่ะ ตอนนี้เราจะตีครึ่ง11กัน ไป ปรับ ปรับ อุ้ย บวก11เลยอ่ะ สบายสบายเห็นไหม โอเค ก็สามารถเปลี่ยนอาชีพข้ามฝั่งได้นะ จากอาธรรมเป็นธรรมะได้นะ อาชีพนักมวย โอเค นั้นคลิปนี้จบสั้นๆก่อนละกันครับผม สวัสดีครับ